จางมาก อืม โอ้ my god อร่อยมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่เวียดนามนะคะ อยู่โฮจิมินห์ ทริปนี้ไม่มีพี่เหว่ง ไม่มีจินเรนนี่ เพราะว่า <laughs> เราไม่มั่นใจว่าเราจะมีสติคุ้มครองเขาได้ไหม <laughs>
เราดูคลิปเตือนภัยมาเยอะค่ะ
ใช่ คือมีหลายคนบอกว่าต้องระวังตัวนะที่นี่แบบอันตรายมีมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจมากันสามคนนะคะ ก็มีตุ๊กนาวยุย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินกันค่ะ เฮ้ย ทุกคนไม่ได้กินกับเราสิ ทุกคนไม่ได้มาด้วย เขาก็ไม่ได้กินกับเราสิ น้ำซุปเขาแบบเนี่ยนี่ปรุงเพิ่มบีบมะนาวมันจะมีให้ความสดชื่น <laughs> สดชื่นอีกแล้ว บีบมะนาวมันจะมีทั้งความหวานความเปรี้ยว มันคือเป็นซุปแบบใสๆที่แบบสดได้เรื่อยๆอ่ะ โอเค แต่แป้งมันเหนียวอ่ะ
อยู่ในระดับ อ๋อ ค่าเสียหายมื้อนี้นะคะ
ห้าร้อยกว่าบาท
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปค่ะ
ดูดิอยู่ เอานี่อัดอยู่เหรอเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวพี่จะหาว่าเหมือนพี่มาเที่ยวคนเดียวให้มีคนอื่นบ้าง
เออใช่ เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟกันค่ะ เพราะว่ากินของคาวแล้วก็ต้องไปกินของที่เป็น ขม เรียกว่าอะไรดี มันไม่หวานไง
ไม่เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟเพื่อที่จะ
ล้างปากล้างปาก ตุ๊กเคยพูดคำนี้กับเรนนี่ว่าเราต้องกินของหวานล้างปาก เรนนี่พูดว่าก็ why don't you go and wash your your mouth กุ๊บกุ๊บ
กุ๊ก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 
กุ๊บกุ๊บดิกุ๊บกุ๊บ why why don't you go and กุ๊บกุ๊บอ่ะ ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ล้างปาก
ตอนนี้เราเราอยู่ไซไซงอนเซ็นเตอร์นะคะ
ไซยอนเซ็นเตอร์
แถวโรงแรม
เราไปกินที่ไหนนะ
มันจะเป็นร้านอาหาร
อย่าให้ออกเสียง
ซีฟู้ดที่เราอ่านชื่อไม่ออก
เดี๋ยวเราจะไปกินซีฟู้ดกันที่นั่นค่ะ
ตามรอย
ไม่ไกลมากห้านาทีจากที่นี่นะคะ
ไม่ไกลมากไม่ไกลมากรถ
เฮ้ย ข้างหลังน่ากลัวมากน่ากลัวมาก เฮ้ย เมื่อกี้น่ากลัวจริงว่ะ ร้อนอ่ะ โอ้ร้อน
ร้อนเหรอหยิบไม่ได้เลยใช่ไหม นี่ก็ร้อน
ร้อนอยู่ค่ะ
นี่ก็ร้อนแกะอยู่
ร้อนไม่ได้
น่ากินมากเลยครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้
ข้างล่างนะคะ
เขาแนะนำให้กินกับขนมปังนะคะในบอกขนมปังก้อนเล็กไง
เล็กตรงไหนวะ
อร่อยมากกุ้งดูสดเด้ง
เกรียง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 หกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน
สามหรอ
ดองเท่ากับประมาณเก้าร้อยกว่าบาท ก่อนเข้าโรงแรมนะคะ แวะ Japanese food สิ่งที่ได้จากร้านนี้มี ชา ของพี่โต๊ะไอติม กาแฟ ไอติม ชาเขียวค่ะ เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ ชื่อ อ่านไม่ออก C C O C
C O C
เดินจากโรงแรมมาประมาณสองนาทีพี่ตุ๊กคุยกับเด็กๆอยู่ที่ห้อง
แป๊บ
FaceTime อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อกาแฟกลับไปฝากพี่ตุ๊กกัน ได้กาแฟแล้ว นี่ไอเขาบอกว่ามันก็เป็นกาแฟนมของเวียดนามอะค่ะ
อืม ซึ่งเรา search มาส่วนอย่างอันนี้
เมล
หอมมะพร้าวเลยอะมะพร้าวกลิ่นทะเลซึ่งพี่ตุ๊กน่าจะชอบเป็นของพี่ตุ๊ก
ขอชิม เดี๋ยวเราซื้ออันของยุ้ยไปฝากพี่ตุ๊กกันนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งกุ้งตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำปูปูชิ้นใหญ่
เชียง
อ่ะน่าจะต้องคลุกมาโอ้ ปล่อยไว้นานไว้ก็น่าจะเป็นก้อนเหมือนบ้านเรา ตอนแรกคิดว่าจะหวาน มันไม่หวาน
ของเค็ม
ไม่เค็มมันแบบพอดีอ่ะ
น้ำซุปอร่อยซุปก็อร่อยนะ
ปูใหญ่ น้ำใสอ่ะ
แต่ว่าเปิดเมื่อวานน้ำซุปมันจะแบบมีรสชาติกว่านี้อันนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราคล้ายๆกัน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำอืมก๋วยเตี๋ยวน้ำใส คุณป้าเอามาให้ไม่รู้คืออะไรด้วย
มันน่าจะเป็นพุดดิ้งมะพร้าวไหม
มะพร้าวแน่เลย
ใช่มะพร้าวที่นี่เหมือนมะพร้าวเป็นผลไม้หลักเหรอ
โอเค
กาแฟมะพร้าวรสมะพร้าวขาย
เมื่อกี้ลองแล้ว มันคือโยเกิร์ตมะพร้าวไม่ใช่พุดดิ้งอร่อยอยู่
จะมีความแบบ เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเหรอ
เหมือนเอาเผือกทอดมาใส่ผงมาม่า อร่อยนะ
มันใหญ่ได้ดีค่ะ
ไม่อยากให้เป็น welcome ขอซื้อกลับได้ไหม
อย่าเพิ่งกินเร็ว
โอ้ my god อร่อยมาก
สูงเลยวะ
อร่อย
มันเป็นความแบบ
เหมือนที่พี่ชงไหม
คั่ว ไม่เหมือน มันคือน้ำผักที่เวลาเราช้ำในแล้วเรากินอ่ะ
ใบบัวบก
ใช่ ใครอยากลองเพื่อสุขภาพลอง ไม่รู้คืออะไร มันจะนม มันจะชีส มันจะกาลิก มันน่าจะมีส่วนผสมของกระเทียมเยอะ อืม แล้วก็มีความหวาน มันเหมือนมันกำลังงงอยู่ มันจะเป็นของคาวหรือของหวาน เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นเนื้อหรือหมู เนื้อ อร่อยมาก อร่อยตกใจเลย เรา เรากินเสร็จแล้วแล้วมันอร่อยมาก ใครมาแล้วเนี่ยลืมมากินนี่นะคะ โคโคนัทลาเต้อร่อยมาก
กลิ่นมันหอม
เออเนี่ยดูสิ
อะไรอะคะ
ไม่รู้แต่ว่าเห็นเขาแบบใน TikTok เยอะมาก
อ๋อเห็นในรูป มันเป็นชั้นลอยนะคะ
แอปอ่านหนังสือ
อึ๊บ
แอปอ่านหนังสือภาษาเวียดนามด้วยนะ
หนังสือเก่า แล้วเขาเอาเอาสัตว์เข้า
มันเหมือนแบบได้ความขมจากกาแฟอะแล้วความเปรี้ยวกับโยเกิร์ตอะ
อืม
หรือมันต้องขมดีขึ้นแย่งฉันไปทำไมไม่รู้เมื่อกี้อยากจะชิม
ดีขึ้นเพราะเมื่อกี้จะบอกไม่อร่อยก็ไม่ได้มันน่าเกลียด
พี่ตุ๊กถ่ายรูปอยู่
สวยมากเหมือนอยู่ปารีส
ปารีสเลยเหรอ
จริง
อืม
หวานหวาน ติดฟันมากค่ะ
ติดฟันจริงด้วยว่ะ
มากเจอไม่ได้แล้วอะ
อืมอร่อย
ตอนนี้แล้วกัน
เป็นไงคะ
อร่อย
เผ็ด
ส่วนประกอบคล้ายๆยำแหนมบ้านเราแต่แบบ มีเส้นๆของอะไรนะ
ได้
เฮ้ยอร่อย
เขาดึงมาอยู่ดีอร่อยนะ
อร่อยจริง
ชอบนี้มากเลย
กรอบไหมอันเนี้ย
กรอบอร่อยมาก
ราคามื้อนี้นะคะ
ชื่อร้านอะไรไม่แน่ใจอ่านไม่ออกเห็นร้านนี้ใน
อ่านไม่ออกจริง
TikTok แล้วมันจะมีหมูมีเส้นมีอะไรสักอย่าง
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเขาบอกว่ามันอร่อย
เราคิดว่าอันนี้มันแบบเบาๆกว่าร้านนั้นก็เลยอ่ะ
มันไม่มีอะไรเบาหรอกในทริปเนี่ย กินซะเหมือนแบบผู้ชาย กินเก่งกันมาก อืมอร่อยมาก แต่ว่าเลอะเทอะมาก
กลับมาที่ร้านเดิม
แต่เมื่อวานเราไม่ได้นั่งตรงนี้เพราะคนเต็มเลยเขาบอกว่าที่เวียดนามขึ้นชื่อเรื่อง coconut coffee พูดเหมือนไม่ได้กินเนาะเรากินมาวันละสามแก้วมั้ง
เออ
อร่อยมาก
แต่ว่าคนละร้านไง
จริง คนละร้านไง
คนละร้านแต่อร่อยทุกร้านแม้กระทั่งร้านที่แบบริมถนนน่ะอยากแกะสูตรเลยอ่ะ
ขายน่ารัก
เป็นไงร้านนี้
อืมอร่อยคนละแบบมันจะแบบไม่ได้เข้มข้นเข้มกาแฟมากเพราะมันแบบปั่น
อ๋อ
ใครมาเวียดนาม แนะนำเลย coconut coffee อร่อยทุกที่จริงๆ
จริงจก ไปแล้วค่ะ
มันมี ช็อกโกแลต layer เล็กๆหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
อย่างนี้เอาออกอย่างนี้ออกอย่างนี้เออ
อ๋อโอเคโอเค
อร่อย
อร่อยมาก
จบคลิปด้วยเฝอที่สนามบินนะคะ
เฮ้ยน้ำซุปเขาอร่อยมากเลยอ่ะที่เนี่ยชอบ เนื้อเขานุ่มมาก ก็ขอกินก่อนกลับเมืองไทยนะคะ
คิดว่าจะได้มาอีกไหมคะ
แน่นอน
แน่นอน
อยู่รอดปลอดภัยดี เจอกันใหม่ทริปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เสียงเรนนี่